เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยก็เป็นฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะครับที่เกม Pokemon Unite เนี่ยได้ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฉบับมือถือนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับตั้งแต่ทดสอบเซิร์ฟหรือใน Nintendo Switch อะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือครั้งแรกที่ผมได้กดเข้ามานะนี่มาถึงก็กด Create Account เลยนะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับแม้แต่ดูรีวิวหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่เคยกดดูแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย เพื่อที่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าตัวเกมหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับและมีตัวอะไรบ้างและการเล่นเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า เนี่ยมาถึงเขาก็ให้เราใส่ชื่อก่อนเลยนะฮะ อ่ะผมก็ใส่ชื่อเลยนะแล้วกด next นะครับกดปุ๊บโอเคอ้าว มีชื่อแล้วด้วยไม่รู้ใครเอาชื่อผมไปใช้นะไม่เป็นไร <laughs> เพิ่มแซดไปตัวหนึ่งแล้วกันกดเลยครับปุ๊บโอเคใช้ได้อ่ะแล้วเขาก็จะให้เราเลือกตัวละครนะครับเพศชายหรือว่าเพศหญิงก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น เลือกสีผิวหรือเลือก character ท่าทางนะผมเอาเป็นผู้หญิงละกัน มันน่ารักดีนะครับส่วนลูกตาเนี่ยเอาเป็นอันนี้ละกันนี่ดูมีเสน่ห์หน่อยนะฮะแล้วก็ต้องผมสั้นเท่านั้นนะฮะ <laughs> สำหรับผู้หญิงที่ต้องผมสั้นเท่านั้นถึงจะน่ารักนะครับนี่อันนี้ก็มีหลายทรงเลยนะครับเดดลง dreadlock นะครับผมสั้นผมยาวผมหยิกอะไรทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่า แต่ว่าผมเนี่ยจะเลือกเป็นผมสั้นแล้วกันนะกดเลยครับปึ๊บ ต่อไปก็จะเป็นสีผมนะเออสีดำนี่สวยดีนะครับ อันนี้สำหรับเทรนเนอร์ของเรานะผมเลือกเป็นสีดำแล้วกันปึ๊บ เรียบร้อยครับแล้วก็จะมีให้เราเลือกชุด costume นะครับอยู่สองชุดก็คือชุดสีส้มนะฮะกับชุดสีม่วง ผมเอาเป็นชุดนี้แล้วกันดูน่ารักกว่านะดูแบบกระฉับกระเฉงครับเวลาไปแบบสู้โปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยมันดูกระฉับกระเฉงดี <laughs> อ่าเรียบร้อยครับทำบัตรโปเกมอนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าปึ๊บมาถึงเนี่ยเขาก็จะเกริ่นนำนิดๆหน่อยๆนะครับว่าเข้าสู่ต้อนรับสนามประลองอะไรอย่างนี้นะครับทั่วไปเลยนะครับเราก็กดข้ามได้เลยนะกดกดไปได้เลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าอ่านว่าอะไร เริ่มแรกเนี่ยครับก็มีปิกาจูมาก่อนเลยนะครับปิกาปิกาปิกาจู อ่าเข้ามาถึงนี่ผมว่าน่าจะเป็นการสอนเล่นแน่เลยเดี๋ยวลองเข้าไปดูพร้อมกันนะฮะ ปึ๊บมาแล้วครับปิกา เริ่มแรกนะครับก็จะเป็นตัวปิกาจูนะฮะส่วนสำหรับใครที่เคยเล่นนะครับหรือรู้วิธีการเล่นต่างๆนานาเนี่ยสามารถคอมเมนต์อธิบายบอกผมได้เลยนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะอ่ะมาถึงเขาก็ให้เราลองเดินนะครับเราก็เดินเลยละกันปึ๊บ โอเค มาถึงให้เราทำอะไรอ๋อให้สู้ครับปึ้ง ปึ้งนี่ช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์นะครับบีบมะนาวค่ะงู เนี่ยไฟฟ้าแสนโวลต์ โอ้โหนี่ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะตั้งแต่ช่วงแบบโปเกซาก้าช่วงอะไรพวกนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าจะให้ถามนะว่าจำตัวอะไรได้บ้างนะผมจำได้อยู่ไม่กี่ตัวเองนะครับเมื่อก่อนนี่ผมแฟนพันธุ์แท้โปเกมอนมากๆนะครับต้องบอกเลย <laughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจำได้แต่ปิกาจูอย่างเดียวและไอ้ชื่ออื่นตัวอื่นเนี่ยจำไม่ได้เลยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าผมจำไม่ได้นะอ่ะ นี่พอเข้ามาในห่วงนะที่เป็นเหมือนแป้นบาสนะครับเขาก็ให้เรากดปุ๊บ อ๋อให้กดค้างนะครับปึ้งอ๋อนี่ชูดบาสนะครับก็จะได้ คะแนนหรือเปล่าหรือแต้มอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ โอ้ยตอนนี้เราเจอโจทย์เพียบเลยนะ ให้ score point ให้ได้สามสิบ point นะครับตอนนี้โอเคงั้นเราช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์มันก่อนเลยเปี้ยง เรียบร้อยครับอ๋อพอเราสู้เสร็จนะเราก็จะได้พวกเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนโปเกบอลที่เป็น point นะครับ ปึ้งอันนี้น่าจะได้ตัวละห้า point หรือเปล่าเพราะว่าเขามีเขียนอยู่ข้างบนนะครับนี่เรียบร้อยครับได้ห้า point จริงๆนะครับอ๋อแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วทำการ shoot นะครับเปี้ยงอ่านี่แล้วก็บวกไปอีกเจ็ด point นะครับ ปึ้ง โอเคเก็บมาแล้วสอง point ปึ้งปึ้ง ไฟฟ้าแสนโวลต์ไฟฟ้าแสนโวลต์ไฟฟ้าแสนโวลต์นี่นี่ไงได้มาอีกแล้วได้มาอีกเจ็ด point นะฮะ อ่ะ เราก็เอามา shoot ใส่นะครับหรือว่าจะรอเก็บทีเดียวก็ได้นะครับเราค่อยมา shoot นะ แล้วก็มีพวก level up ด้วยนะครับนี่ได้ skill มาเพิ่มอีกหนึ่งอันเราก็กดเรียนรู้เลยครับ ชาร์จให้ครบหนึ่งร้อยนะครับถึงจะสามารถใช้ skill ได้น่าจะเป็น skill ulti นะฮะสำหรับที่ดูแล้วนะก็เหมือนพวก อาร์ โอ วี เกม moba อะไรทั่วไปเลยนะ มาครับปึ๊บอือหือ อุ้ย เดี๋ยวใจเย็น นี่ไงนี่ไง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเก้าสิบแปดแล้วเก้าสิบเก้าแล้วหนึ่งร้อยแล้วกดดิครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์นี่ไงโอ้โหยันตีอย่างแรงนะครับโอ้ใช้ได้ครับมันจัดเลยครับเกมนี้ <laughs> เริ่มชอบฮะเริ่มชอบเริ่มชอบขึ้นมาแล้ว โอเคเราก็มาปล่อยเลยละกันปึ๊บเปี้ยง ชูดูดังครับอย่างนี้เรียบร้อยครับสามสิบ point ชนะเลย อ๋อวิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับเราก็แค่ไปตามไล่คิวเอา point นะครับ แล้วก็เอามาชูเท่านั้นเอง นี่ได้ลิซาดอนมาด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวดูนะรอบนี้เล่นแบบ ห้าห้า เลยนะครับเป็นการฝึกนะครับเดี๋ยวดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างนะในโหมด ห้าห้า อย่างนี้นะฮะ มาแล้วครับทุกคนอันนี้เนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับว่าแต่ละฝั่งเนี่ยจะมีข้ามเขตแดนอะไรถึงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็เป็นโซนนะครับฝั่งสีม่วงกับฝั่งสีส้มนะฮะแล้วก็มีพวกป้อมพวกหอคอยที่ไว้ใช้ชูดนะฮะประมาณนี้โอเค ซึ่งผมเนี่ยอยู่ฝั่งสีม่วงนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย จับเวลาห้านาทีนะครับ go ไปลุยพวก อย่าไปหยองอย่าไปหยองอันนี้เนี่ย อืมอ๋อน่าจะเป็นเหมือนบ่อฮิวนะครับที่ไว้ฮิวเลือดฮิวอะไรพวกนี้หรือเปล่าผมว่าน่าจะใช่นะนี่ไงโหมาดิครับมาดิครับพ่นไฟดิครับเปี้ยงเปี้ยงพ่นไฟดิครับแจ๋วเลย ได้สอง point แล้วนะฮะตอนนี้ อันนี้เป็นที่ไว้ฮิวเลือดนะฮะ ปึ๊บโอ้โหลิซาดอนนี่ skill อย่างแรงนะผมว่าผมชอบมากกว่าปิกาจูอีกนะเนี่ยท่าทางมันดูแบบเวลาพ่นไฟนะมันดูสะใจดีนะครับ เรียบร้อยครับสี่แต้มเป็นของเราครับทุกคน โอ้โหมาเป็นกลุ่มอย่างนี้ มาเป็นกลุ่มอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว หนีก่อนนะหนีก่อนอืม อืมหนีก่อนเพื่อนโอ้ขอบใจมากเพื่อนที่มาช่วย เนี่ยครับเราเราก็กลับมาฮิวนะครับปึ๊บ นี่มันก็จะช่วยฮิวเลือดให้เรานะครับโอเคส่วนอันนี้ก็จะเป็น warp กลับฐานนะ ปึ๊บโอเคมันก็จะกลับมาบ่อน้ำพุนะครับที่บ้านเราเลยนะ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะ โอ้โหอืมตรงนี้เพียบเลยตรงนี้เพียบเลย เก็บ point เพียบเลยตรงนี้อือหือ มาดิครับก็มาดิครับ เรียบร้อยอ่า level up แล้วนะครับอ๋อถ้า level up มันทำการเปลี่ยนร่างให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่าเราต้องกดเปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขากดเปลี่ยนให้เองเลยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบ skill ด้วยนะครับนี่ skill ก็ดูสะใจขึ้นนะฮะ <laughs> นี่ไงมาดิพวกมาดิพวกเราต้องช่วยกัน เราต้องช่วยกัน อย่าปล่อยให้มันรอดอย่าปล่อยให้มันรอดได้หก point เลยนะ หก point เลยนะแจ๋วอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาเรา kill ได้เนี่ยเราจะได้เหมือนไอตัวชาร์จนะเป็นลูกแก้วโกนะครับ เป็นลูกแก้วสีทองนะฮะอันนี้อุ้ยเดี๋ยวมานี่ดิ มานี่ดิจะหนีไปไหนอ่ะ อุ้ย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  อุ้ยนี่ก็มาดิครับเรียบร้อย จะหนีไปไหนเล่า ผมมีอยู่ยี่สิบสอง point เลยนะฮะตอนนี้โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชุด อืมเยี่ยม อะไรเล่า อะไรเล่า มาช่วยเราเพื่อนมาช่วยเราเพื่อนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอึดจังอะ อุ้ยอึดจังอะ โอ้ยเดี๋ยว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 ตาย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  ใจเย็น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  เดี๋ยวผม warp กลับบ้านก่อนนะ โอ้มันครับมันเลยมันใช้ได้เลยแหละมาตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นร่างสุดแล้วนะ ยังเดือดครับตอนนี้ เปี้ยงโอเคสำเร็จแล้วทำลายไปหนึ่งป้อมแล้วนะครับก็คือเราแค่เอาพวก point นะครับเอามาใส่นะ นี่โอ้โหอย่างกับท่าล็อกลีนะดอกบัวบานนะ <laughs> เราก็แค่เนี่ยครับเอาพวก point พวกอะไรที่เราได้มานะเอามายัดใส่ป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับแค่นี้เราก็จะชนะแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบอสกลางหรือเปล่าเหมือนพวกตัวคองอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะมา เดี๋ยวมาช่วยกันสู้นะ นี่เพื่อนมากันแล้วครับ ไปเยี่ยง โอ้โห อือหือแจ๋ว แล้วได้อะไรล่ะ ฆ่าเสร็จแล้วได้อะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ มาดิมาดิไฟดิครับอือหือแจ๋วแจ๋วเพื่อน เรียบร้อยครับ ตอนนี้นี่ป้อมเขาเหลือไม่เยอะแล้วนะ ก็มาดิอุ้ยอุ้ยเยอะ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 ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราตายเนี่ย point จะร่วงไหมอ่ะเดี๋ยวลองให้เขาฆ่าดูก่อนแล้วกันปึ๊บ อ๋อ point ก็จะหายไปเลยนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย point เด้งเลยนะครับหายไปยี่สิบเจ็ดสกอร์นะครับ score point นะ อ๋อเวลาหมดครับโอเคอย่างนี้เราน่าจะชนะอยู่แล้วแหละเพราะว่าป้อมเราเหลือเยอะกว่านะโอเคครับก็เรียบร้อยครับคะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับบ้านเราเยอะกว่าอยู่แล้ว เรียบร้อยครับโอ้โหก็ถือว่ามันใช้ได้เลยนะครับสำหรับเกมโปเกมอนยูไนท์นะ ก็ไปลองโหลดมาเล่นดูกันได้นะครับส่วนระบบอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ อี พี หน้าละกันเดี๋ยวให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่านี้เขาทำการสอนเล่นนะ อ่ะพอเล่นเสร็จนะครับก็จะมาที่หน้าตัวละครหลักนะครับนี่ ก็จะเป็นพวกแจกของรางวัลนะครับตามวันนะครับวันแรกเนี่ยก็เคมนะครับได้แล้วปุ๊บ โอ้ให้สู้อีกแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> ไปหน้าสู้อีกแล้วนะครับสตาร์ทอีกแล้วนะ อ่าโอเคไปก็ไป จับคู่อีกแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปอ่ะเดี๋ยวไว้ อี พี หน้าละกันเดี๋ยวค่อยมาดูกันแบบเต็มๆนะครับก็สามารถไปลองโหลดมาเล่นดูกันได้นะครับก็ง่ายๆระบบไม่มีอะไรเลยนะครับประมาณนี้เลยนะ เนี่ยมันก็จะมีตัวละครนะครับที่ให้เราสามารถเลือกได้นะฮะ ผมเลือกเป็นริโอรู้เลยละกัน ปึ๊บโอเคไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างอ่ะเลือกเลือกไปก่อนนะฮะ